M K S M K S M K S.
โอ้ แต่เช้าแต่เช้าแดดก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮอตแล้ววิทยาลัยการเมือง
ได้ยินเสียงกุญแจดัง บงลัง เสียงกุญแจดัง บงลัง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  เสียงกุญแจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ตัวเฮ็ดกุญแจตกไปเอากุญแจเดี๋ยวนี้
กุญแจตก
แมน
เอาถ่ายนี่แป๊บนึงยาย
เฮ้ย เร็วๆฝ่ามาฝ่ามาสิว่าท่านเรียนเร็วๆเฝ้าคนโรงเรียนเฝ้าคนโรงเรียนไปไป โอ้ย
เป็นไงนี่ไหววะนี่
ไปไปไป
วิ่งสิมาส่งหลานเลยเนาะยันตะลง
เฮ้ยกระเท่าแล้วเนาะเนาะ
ทันทีแล้วยายทันทีแล้ว
ที่พอแล้วพอแล้วพอต้องเรียนแล้วล่ะ
ไปไป ทั้งไหนล่ะ
ทั้งพี่ทั้งพี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ทั้งนี้ โอ้ยคนนี้ตัวเนี่ย
แม่นเดี๋ยวส่งไปก่อนเดี๋ยวให้กูส่งไปก่อน
โอ้ หัวจะแก่เลย
ไปเอาโรงเรียน
เรียนว่าย้ายบ่ดีแม่นเพิ่นหาหรอบ่
หล่าเอ้ย นี่นี่นี่ห้องเรียนตู่นี่เบิ่งไว้เบิ่งไว้นี่แหละห้องนี่แหละ
ห้องนี้โลดบ่
บอกเลยมาเรียนอยู่นี่บ่ผิดหวัง แอร์กะเย็น
เนี่ย
ครูกะสอนดี ผู้สาวกะงาม
ผู้สาว
แม่ผู้สาว ไปเฝ้าเขาไปเรียนละโอเค
เดี๋ยวผมขอไปเล่นก่อนยายเดี๋ยวผมจะไปเล่นมัว
เดี๋ยวยายถ่ายอยู่ข้างนอกโอเคบ่
รู้นี่ป่ะ
แม่ถ่ายอยู่ข้างนอกนี่แหละ
จะไปใช้เดี๋ยวผมเรียนแล้วผมออกมาหาเลยดิ
เออบ่ไปบ่ไปบ่ไปโอเคครับโอเคโอเค
One hour later.
ต้องยินเนี่ย
คนไหน ย้ายย้ายห้องย้ายห้อง ย้าย ย้าย
สวัสดีครับ
หมู่ผมหมู่ผม
หวัดดีหวัดดีมันซื้อยังล่ะมันซื้อหยัง
ซื้อ ดูซื้ออย่างก่อนเพื่อน
ซื้อซื้อบุญครับซื้อ
โอ้บักบุญ
ซื้อบุญคนอุดร
คนอุดรอืม
ครับ เดโมเรียนมือหนีใครเนี่ย
เดี๋ยวมูเรียกดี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 ไปได้เรียนมาดีเมื่อยบ่มีการบอกการบ้านบ่บ่
โอ้บ่เมื่อยดอกยายพอเรียนได้เยอะมือนี่
โอ้เนาะ
มีอยู่มือนี่อาจารย์ให้ส่งงานบอกแล้วเนาะมือนี่
ส่งงาน
เราส่งงานอยากให้ส่งไปส่ง
ส่งงาน
สั่นใดว่าลืมห้องไหนบุญ
เออวะสั่นดีวะ
เฮ้ยสั่งของพักอาจารย์บ่
ของพระอาจารย์ครับ
ห้องพักอาจารย์แล้วบางทีแต่ผมไม่รู้ว่าสั่นใดไหม
ทำไมก็บ่รู้ครับ
ถามผู้ดีถามผู้ดีผู้เรียนมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปส่งเดี๋ยวพาไปส่ง
แล้วเนี่ยเนี่ยงานงานงานเร็วๆเนี่ยงานเร็วๆอยาก
นี่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งเพิ่น
ผมถือมานี่
โอเคไปไปเดี๋ยวพาไปส่งงาน
เรียนบ่รู้เรื่องหรอกแต่ว่ามี
ไปครับไปสนุกไป
เดี๋ยว
งานส่งแต่เพิ่นสอนดี
เดี๋ยวพาไปส่งเออเดี๋ยวพาไปส่งเดี๋ยวพาไปส่งโอ้ย
สอนดีคืออย่างนี้อาจารย์ครับ ดีเด้อ
อ่อนซ้อน
โอ้เป็นยังไงเนาะยายเนาะ
โอ้ยนี่เดี๋ยวละเอ้ยเถ่ามาแล้วเป็นจังซี่ล่ะ
จับดีๆ
อืม เถ่าเถ่า
ระวังระวังเด้อระวังเด้อโอ้
นี่ล่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยจะมันห่อนคัก
อืมถึงหอนถึงเอา เอ้ยนี่ล่ะเรียนในห้องแอร์ออกมาเป็นทีละ จับจับเรื่องจับเรื่องถึงไกลเด็ก
เฮ้ยบอกไปหรอกต้องห่วง เบิ่งดีอยู่แล้ว
เจ้าระวังเจ้าตกนะ
นี่ชั้นสามหอแล้วหอแล้ว
เจ้าแย่งแข็งรถเจ้า
หอแล้วหอแล้วชั้นสามชั้นสามนี่แหละ งานอาจารย์ จับเนี่ยจับเนี่ยหลายเอ้ยนี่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 หอดเดียวหอดเดียวของพักอาจารย์พี่โอเดียว
ห้องเราฮอตนี่บ่ห้องพักเพิ่น
เออนี่ล่ะนี่ล่ะของพักเขาไปส่งงานสลับไประยะทางนอกพักเขาไปส่ง
นี่บ่ห้องเพิ่นห้องอาจารย์พี่โอบ่
เมียนเมียนเมียนอาจารย์พี่โอ
ก็จะเป็นเพิ่นสอนดีเนาะมื้อนี้ เรียนนำเพิ่น
ดีป่ะ
สอนดีคักมื้อนี้
ยายบอกเลย
บ่ซั่นผมบ่
สุดยอดอาจารย์พี่โอไปไปเฝ้าเขาไปส่ง
ตั้งใจเฮ็ดงานมาส่งเพิ่นหรอ
โอ้ยเจ็บไว้เจ็บไว้เจ็บไว้
เร็วไปหลานเร็วไปเร็วไป
แล้วแล้วเหรอครับ
เรียบร้อยวันนี้เรียบร้อยแล้ว
อันอันอันย้ายครับผมอยากหูจากของอาจารย์พี่เอ๋นั่นครับ
อาจารย์พี่เอ
เนี่ยนะครับ
เออ อัน
มันเจียวงานพี่เอ
บุญผมอยากรู้จักของอาจารย์พี่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปส่งปากไปเดี๋ยว
ได้ครับ
ฟังฟังฟังนั่นไป
ว่านั่นเหรอครับ
แม่นแม่นฟังนี่แหละมามามา เมื่อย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 จนพาแงนออกคลิปอยู่คนเลย นี่ต้นหนาต้นหนาต้นหนาหอเดียวหอเดียวหอเดียว
ตรงนี้อันนี้เรื่องนี้
อันนี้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 ห้องพักอาจารย์พี่เอนี่พี่เอ
นี่ป่ะ
โอ้
ฟังซ้าย อันไออาร์ฟังขวานี่แหละนี่แหละนี่แหละแมนไปเบิ้งนั่นเบิ้งอาจารย์ชื่ออาจารย์นี่มันแหละเขาไปเบิ้งรถ
อันนี้สิเป็นแล้ว
อืมโอ้
อืมผมสิจำไว้ครับย่ายมือหนาเที่ยวผมมาส่งงานกับสิได้รู้
เมื่อยเมื่อย อืมแม่นนี่แหละนี่แหละแต่มาส่งมาส่ง
อืม
บอกเลยอาจารย์พี่เอว่าจะเป็นพี่โอพี่เอไออาร์
เอ้า มัน มันแม่นแท้บ่อันที่เพิ่นว่าเรียนวิทยาการเมืองการปกครองไปแล้วสิมีงานเฮ็ดแท้ๆแบบเฮ็ดเฮ็ดมีงานเฮ็ดแน่นอนแม่งใช่ไหม
โอ้ย ย่ายไก่พี่ฟ้ามันเนียนเลยรุ่นพี่จบไปนี่พี่ย่ายเห็นเนาะตำรวจทหารปลอกปลัดเป็นเด็ก
อืม
เขาไปสอบเอา
เอาคันเฮาอยากเป็น ไอ้พวกพนักงานเอกชนจังซี่ได้บ่บัดนี้ยาย
หืม ได้บ่ว่าจะเป็นรัฐเอกชนจบไปเลยการเมืองยายบอกเลย จบไปทำงานได้หมดใช่แต่ว่าหลานห้องยายหลานยายนี่บักทองกับบักบุญเนาะ
พี่สิกับมันแล้ว อืม
ครับ
จบไปแล้วไปสอบให้ได้เป็นตำรวจเป็นนายพลเจ้าคุณนายพลมาเบิ่งยายนี้ยายเขาเดียวยายก็อยากเป็นลูกเป็นหลานเป็นเจ้าเป็นนายตัว
สิพานพยายาม
ไปครับไป
แต่ว่าซึ่งท่านก็สิตั้งใจเรียน
แม่ตั้งใจเรียนเรียนตัวตกตั้งใจเรียน
อืม แต่ว่าอัน เจ้าคันผมมีปัญหาเรื่องเรียนจังซี่เอาเอาคันมีอนาคตต่อไปผมมีปัญหาเรื่องเรียนผมต้องไปปรึกษาปรึกษา
บัตรหาเรียนในคณะบ่อยู่จังได
ในคณะหรือว่าใน
เออคณะเรียนจังซี่เนาะอืม
ใน ในวิทยาลัยจังซี่แหล้ว
แม่นครับ
มันมีปัญหาเขาจะไปปรึกษาผู้ใดจังซี่แหล้ว
อืม ไปปรึกษาสมัครเลขา อยู่ชั้นสามนี่ละเราแยกเข้าไปนี่ต้นน้ำนี่ละต้นน้ำต้นน้ำเดี๋ยวเข้าไป
สมัยเลขา อยู่หม้องใดบัดนี้ ทั้งพี่บ่
ตรงขามแม่ตรงขามกับของพักอาจารย์ไออาร์เลยพี่เอเลย
โอ้นั่นบอกครับ
อันเห็นไฟ
แม่ เออไฟไฟแดงแดงแดงนี่ละแยกเข้าไป
แดงๆนั่นบ่ อ๋อพาพาไปเบิ่ง
ไป
ไปไป
พาไปเบิ่ง
ครับครับครับผม
เดี๋ยวเข้าไป
พาไปเบิ่ง
ไปนะครับไปไหม
เข้าไปเข้าไป มามามานี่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 เออนี่แหละ
นี่ว่า
โอ้
สำนักเลขา
นี่
นี่แหละหรือเรียกง่ายๆชั้นสามชั้นสาม
นี่บ่ มองให้เขาปรึกษาปรึกษาเพิ่นนี่บ่
แม่นี่แหละนี่แหละเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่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 
อิหยัง เอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยว
ช่องแรกนี่มีสามช่องเดี๋ยว
มันยังมาที่
เจ๊ดังเจ๊ดัง
ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยกันลืมกันลืม
โอ้ไอ้โอ้ ยเนาะ
ไปแล้ว
นี่นี่
สำนักเลขเออ
นี่นี่
สำนักเลขานุการวิทยาการเมืองการปกครอง
มาฟังมาฟังมาฟัง
เอาครับเอาครับเอา
นี่
เอานี่เว้า
เอาเลยเอาเลย
ช่องแรกนี่เห็นบ่นี่มาติดต่องานวิชาการเกี่ยวกับปตรีคือปริญญาตรีทุกอย่างให้มาติดต่อที่ช่องหนึ่งนะช่องหนึ่งก็คือยื่นคำร้องขอสำรองที่นั่งเรียนก็คือเกี่ยวกับลงทะเบียนเรียนทุกอย่าง
เออ
คำร้องขอเกี่ยวกับปริญญาตรีเอกสารลงนามต่างๆยูนิเบิร์ตนี่คือช่องหนึ่งเกี่ยวกับการเรียนการยังของปตรีทุกอย่างอย่าลืมอย่าลืมนี่นี่นี่ติดตาม
อืม
Facebook Fanpage งานวิชาการปตรีโคแพกอย่าลืมเข้าไปติดตามบอกทุกคนพร้อมบอกหมู่พร้อมเข้าใจบ่
อืม
เข้าใจครับเข้าใจ
อย่ามานี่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 
นี่ซ่องซองบ่บัดนี้
นี่นี่นี่ ช่องที่สองนี่เกี่ยวกับพีบัณฑิตศึกษาก็คือผู้ที่จบการศึกษาไปแล้วติดต่อได้เบิดปริญญาโทปริญญาเอกติดต่อช่องสองติดตามแฟนเพจ Facebook นี่ Facebook คือกันบัณฑิตศึกษาวิทยาการเมืองการปกครองนี่
อืม
หรือเรียนต่อปโทปเอกนี่ติดตามไว้เลยเรียนติดตามไว้เลยใน Facebook
ใน Facebook บ่
แม่นใน Facebook ใน Facebook นี่นี่
มีอีกไม่อีกอยู่บ่
มีอีกช่องนึงช่องสุดท้ายสำคัญคือกัน
เอา
เงินไม่มีมีปัญหาเรื่องเงินติดต่อช่องสาม
<laughs> มากู้นี่แล้วทุนกยศเนาะ
เง กยศ
อืม
ทุนการศึกษาต่างๆให้บริทุนกยศการศึกษาหมวดภายนอกภายในติดต่อได้หมดเห็นไหมคำร้องขอนิสิตฝึกงานอืมรางวัลต่างๆนี่ติดต่อช่องสาม
อันอัน Facebook อย่างก่อนนั่นอันแฟนเพจนั่นน่ะ
ติดตาม Facebook งานเอ่อ Facebook Fanpage งานพัฒนานิสิตวิทยาการเมืองการปกครองมมสติดตามบายอย่าลืมอย่าลืม
อืม โอ้ยอ่อนซ้อนเพิ่นเนาะ
นี่ล่ะเรื่องทุนเรื่องหยังช่องสามสุดยอดเจ้าหน้าที่บอกเลยเจ้าหน้าที่แต่ละหม่องแต่ละบอน มีแต่ผู้หล่อๆจนยายมักกันลังเทียกันนะมาติดต่อเจ้าหน้าที่นั่นนะแต่แต่ยายเรียนผู้ดอกว่า
ติ
อืม
แล้วแล้วนี่เพิ่นไปไสแล้ว
อืมเดี๋ยวนี้อ่าเพิ่นพักกินข้าวช่วงนี้พักกินข้าวอยู่เพิ่นเลยบ่ทันมา
เฮ้ยวะ โอ้ยนี่นะเอาขอบคุณครับผมขอบคุณโอ้ย
อืมขอบคุณขอบคุณเนาะอืมเดี๋ยว
ได้หลายได้ข้อมูลหลายๆมื้อนี่
เดี๋ยวเอาจังซี่เดี๋ยวยายพาพาลงไปข้างล่างก่อนบัดนี้เฮาเบิ่งทั่วบ่แล้วอืมว่าในคณะเฮามีหยังแหน่ห้องพักอาจารย์ห้องเรียน มีหม้องหนึ่งยายบ่ทันได้พาไป
หม้องไหน
พระประจำวิไล
โอ้มีพระ
โอ้มีพระพร้อมบ่
อุ้ย แม่นพระประจำวิไลยายพาลงไปเบิ่งไป
อืม
เอาไปไปต่อไป
ไปครับไปไป
เออไป
ไปไปไป
ไปไป
มามามา ลงลง ครับ นี่ล่ะเอ้ยพระประจำวิทยาลัยการเมืองการปกครองเขาว่าเออนี่แหละพระพุทธมหาสารธรรมประสิทธิ์นี่เป็นพระประจำวิทยาลัยการเมืองการปกครองเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์คู่ประจำวิทยาลัยการเมืองการปกครองมาเลยนะ
อยู่บ่
เป็นพระองค์หนึ่งเลยในมหาลัยแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์คือกัน กราบไปไม่ได้กราบเนี่ยเรียนกับใจ
อืม
เอสุดโตบอกเลยฉันมากราบเพิ่น
กลับซุมื้อ
ขอพร
กลับโซกลับแรงแล้วกับบ้านซั่น
แม่นกราบโซกราบแรงได้เอดิแต่ว่าก็ต้องตั้งใจคือเก่าไม่ว่าเขายึดยึดอ่ามีพระในใจเป็นหลักยึดเนาะแต่การตั้งใจเรียนนี่เขาต้องเรียนเอาเต็มที่ทุกอย่าง
เออ อืม
อืม นี่แหละยายก็มากราบแม่ยายก็มากราบคือกันนี่แหละตั้งแต่ยายเรียนตอนยายเรียนยายก็ว่าจังซี่ล่ะ
ศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับ ศักดิ์สิทธิ์
ไปใส่ตัวห้องก่อน
มันคงไป
หิวเข่าไป
ก็อยู่อยู่แน่อยู่แล้ว
หิวแน่ล่ะครับโอ้ย
ดูแต่เช้าเดี๋ยวมันได้กิน
เนาะตาโซสวย
เรียน
ข้าว
เนาะ
เสร็จกับท่านได้กินหยังอยู่เด้ครับ
ครับ
อืมยายก็หิวซะขันยายยายพาไปไปหมองหนึ่ง
หิว หมองได้เนาะ
หม้องใด
ตลาดหน่อย
แต่
ตลาดน้อย
อืมศูนย์อาหารประจำมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ขายหยังแหน่อยู่น่ะ
บ่ว่าสิเป็นข้าวมันไก่ทุกอย่างอาหารตามสั่งตามสอกข้าวราดแกงข้าวห้วยแกงมีปัดครบทุกอย่างตลาดหน่อยนี่
อืม ขายตัวยัง
ทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ
ไป
ห่วย
ไปสั่นหิวข้าวเลย
ไป หิวข้าวไป
ไปกลับลาเพิ่นก่อนบ่
กลับกลับกลับลากลับลากลับ
จ่ายบ่มื้อนี้
หืม
จ่ายบ่มื้อนี้
ใช่ใช่
ไปใส่เงินน่ะ
เงินไม่อยู่ใส่ไม่ได้หนีละเดี๋ยว
ไปบ่ล่ะย่างไปบ่
ไปไปไปเดี๋ยวเข้าไปกินเขา อ้าวกินกินกินละกินกินกินแต่มันอิ่มมันเต็ม โอ้
แซ่บเนาะ
อืมนี่ละตลาดน้อยนี่ดงมันอยู่หมู่นี่ละบอกมากินข้าวกินหยังย่ำเบี้ยน
อ้าวบัว น่าจอดวงว่ะ
แซ่บ
เยี่ยมเลย
อืม
นั่นเลยวะเฮ้ย
คักย่ายคัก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 
สุดยอดสุดยอด
ดูดูดู
กินกินกินเห็นหลานกินแยกกับอิ่มเลยล่ะ
แซ่บแล้ววะ
กินได้หลายกินได้หลาย
เป็นแต่มัก
จะไม่มากินเขาวนี่แล้วบัดนี้
เป็นแต่มักกินทุกมื้ออยู่เนาะ
อืม
สดแมงไปแปลก
เออเอา
อืมแซ่บรู้นะครับด้วย
แซ่บบ่
เอาใจบ่
แซ่บ
มันคงยังไม่แซ่บเลยว่ะ
กินกินกิน
กินอยู่นี่ละ เรา
แซ่บ
เราบ่กินบ่
กินเลยเห็นร้านกินได้อิ่มอิ่มอิ่ม
เมื่อไรมันเนี่ยเมื่อไร
แม่นเมื่อย
อืม แล้วอยู่ห้องห้องเรียนแอร์เย็นนะแต่ว่าอันบ่มีแอร์จับตาย
พักก็ อืม
หิวก็หิวร้อนก็ร้อน
อืม อืม
แต่ว่าใครอยู่นะมันเข้าไปแล้วมันเย็น
เย็น
เพิ่นก็เว้าดีอยู่
บอกเลยเรียนที่วิทยาลัยการเมืองการปกครองไม่ผิดหวัง
บ่ดีอยู่ว่าอาจารย์
ดีทุกอย่าง กินกินกิน
ผมจะได้ไปเซมาเซน้ำมัน ง่าย
เขามากินนี่เนาะทุกมื้อย่างเสร็จเขามากินนี่เลย
ฮอนทองวับวับฮอนทองฮอนทองวับวับฮอนทองวับวับฮอนทองฮอนทองวับวับ
โอ้ย
อ่า
อิ่มอิ่มง่ายอิ่ม
เป็นไงแซ่บบ่
หยับด้วย
สุดยอดสุดยอดเลยกิน
อิ่มไหลอิ่มไหล
กินได้หลายกินได้หลายเดี๋ยวต่อจากนี้ยายพาไปอีกหม่องหนึ่ง
ไปไหน
สำคัญคือกันอยู่วิไลเฮาสำคัญ
ใช่ละครับ
โอ้ฮ้อน
คือกัน ไปไหว้ศาลประจำวิทยาลัยของเฮา หม่องนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์บ่แพ้พระพุทธอ่า พระประจำวิทยาลัยคือกัน หม่องนี้เดี๋ยวยายพาไป ไปก่อนอื่นเฮาจานไปเก็บก่อน
ไปมาสิครับ
ไปไปไปเอาจานไปเก็บเอาจานไปเก็บเออ
พาไปหมองไหนก่อนนะ พาไปไหนก่อน
ไหว้ศาลอยู่วิไลเฮาพุ่นล่ะเดี๋ยวกลับไปวิไลเฮาคือเก่าก่อน
ไปศาล
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่บัดนี้โอ้กลับบ้าน
กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านเมียน
ไปศาลเสร็จก็ไปครับ
โอเค
เมียนเมียนไปไปเก็บของเก็บของ
กินแล้วก็เมียนตัวเฮาบัดนี้ผู้ใดสิมาเมียนให้เฮาเดี๋ยวเฮาบ่เมียน
เมียนเมียน เก็บเก็บเก็บ
ร้านเด่นล่ะ
โอ้ยไง
มาแล้วมาแล้วนี่ละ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 
พอเราบอก
นี่บ่
เอ้ยนี่ละ ศาลประจำวิทยาลัยการเมืองการปกครองนี่ละนี่ละนั่ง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 อืมนี่ละนี่ละ
โอ้
เข้ามาขอพรเพิ่นนี่เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์คือกันบ่แพ้อ่าพระประจำวิทยาลัยเฮาองค์อยู่ข้างใน นี่ล่ะล่ะเอ้ยอ่าศาลประจำวิทยาลัยการเมืองการปกครองเอาพากันกราบขอพรเพิ่นก่อนกลับบ้านกลับซองเร็วๆเร็วๆเร็วๆกราบกราบขอพรขอพรโอ้ยสาธุ สาธุสาธุ
สาธุเด้อลูกหลานมาเรียนก็ให้ลูกหลานประสบความสำเร็จในด้านการเรียนการใช้ชีวิต ให้จบไปแล้วก็มีงานเฮ็ดดีๆประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบครัวลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเด้อสาธุ
นี่ล่ะล่ะเอ้ยวิทยาลัยเฮามีสุอย่างสุแนว
มีสุอย่างอีหลีเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีครูประจำวิทยาลัย
มัน
อาจารย์ก็สอนดี
มันมีรุ่นน้องก็สิแนะนำรุ่นน้องมาเรียนอยู่วิทยาลัยการเมืองการปกครองเฮานี่ละโลด
แม่นแนะนำอืม ได้มาเรียนแล้วก็ตั้งใจเอาเด้อบัดนี้ ไปยายว่ามันก็ค่ำแล้วล่ะกลับบ้านกลับซองเฮา
อะเมียบ้านเมียซองเฮา
ไปว่าสันครับ
บัดนี้
เอาก็สิได้เมียหมู่
กลับบ้านดีๆเด้อบักบุญเออ
ครับผมผมก็สิ
ไปพ้อกันไหมเฮา
เออพ้อกันไหมพ้อกันไปไปโอ้ไปไปกลับบ้านกลับซองเฮา
ไป พอกันมือมาเรียนไหมนะครับ
อย่าลืมซื้อเลขซื้อเลยซื้อเลขความหวังเล็กๆของคนบ่มีบ่รวยหากินบ่มันเฮาก็อาศัยหวยสิพาเจ้ารวยเอ้ยบ่สนใจมองอย่าลืมซื้อเลขซื้อเลยซื้อเลขโตได้เปล่าเช็คบอกมาเลยน้องพี่หวยไทยก็ได้หรือว่าหวยลาวก็ดีสิเป็นยีหรือฮานอยว่ามาอย่าลืมซื้อเลขซื้อเลยซื้อเลขน้องเขาไปเช็คต้องมีสี่กับห้าแอบรุงคอนเฟิร์มแม่น้ำหนึ่งให้มาไอ้ไข่เพชรกาเพิ่นก็ว่าหาสี่อย่าลืมซื้อเลขซื้อเลยซื้อเลขตรงตามสเปคจัดชุดใหญ่เลยล่ะมันใจอีหลีว่างวดนี้ต้องมาถ้าฟังนอนลา
ร้านน้อยตัวร้านน้อย